สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเย็นครับ วันนี้มีโอกาส มาทำคลิปแบบเร่งด่วนครับเพื่อให้เป็นวิทยาทานแก่สมาชิกนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวนี้ที่บ้านผมนะครับจังหวัดแพร่นะครับอากาศหนาวเย็นลงเร็วมากนะครับผมอากาศเริ่มเย็นลงตั้งแต่เมื่อวานนะครับจากปกติเนี่ยครับเวลานี้นะครับห้าโมงเนี่ยอากาศก็ยังไม่หนาวมากครับแต่วันนี้หนาวมากนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ดองศานะครับผม น้องไก่เนี่ยปกติตอนนี้ห้าโมงเนี่ย ผมจะไม่ได้ยังไม่ได้เปิดหลอดไฟให้เขานะครับวันนี้เนี่ยคือผมเปิดทั้งวันเลยครับสองหลอดเนี่ยครับ แล้วก็ บางครั้งนะครับอ่าจะมีสมาชิกเขาถามนะครับหรือว่าลูกค้าที่ซื้อไก่ผมไปแล้วนะครับซื้อไก่ผมไปแล้วไปถึงปุ๊บเนี่ยอ่าเอายาให้ไก่กินแล้วไก่ยังป่วยอยู่เลย อ่า ผมถามครับว่าใช้ยาอะไรเขาบอกว่าไบโอ บี สิบสอง นะครับไบโอ บี สิบสอง อ่ะเป็นยาที่ใช้ใช้ป้องกันนะครับผมแล้วก็ส่วนมากจะใช้ป้องกันแล้วก็ตัวยาก็จะมีพวกยาแก้หวัดแล้วก็ยาแก้อักเสบแล้วก็จะมีวิตามินอยู่ในตัวนะครับผมแต่วันนี้ผมจะมียาตัวหนึ่งที่มาแนะนำนะครับเป็นยาที่ใช้รักษาเลยนะครับแล้วก็ตัวยาจะแรงมากนะครับใช้เมื่อ อากาศหนาวลงแล้วก็ หนาวลงเย็นกว่าปกตินะครับแล้วก็หนาวไวอะไรประมาณนี้ครับผมมาแนะนำตัวที่ผมใช้อยู่นะครับ ตัวนี้เลยครับผมพาร์ทสองหนึ่งห้านะครับตัวยาเขาจะแรงหน่อยนะครับ ก็ผสมน้ำแล้วก็ มันจะออกสีเหลืองๆนะครับ นี่ครับ ผสมเสร็จแล้วก็เอาใส่ตู้อนุบาลให้น้องเขากินได้เลยนะครับอย่างไก่ตรงนี้ครับเมื่อเช้า เนี่ยผมยังให้กินน้ำปกติอยู่นะครับ วันนี้ ไปซื้อมาครับก็ตอนเย็นก็เอามาให้ผสมให้กินนะครับก่อนที่เขาจะกินนะครับผมผมจะต้องกักน้ำเขาก่อนนะครับสองชั่วโมงนะครับเพื่อให้เขาหิวน้ำจัดนะครับแล้วก็จะได้กินยา ผสมน้ำแบบเต็มที่นะครับเขาจะได้ป้องกันหวัดได้นะครับสังเกตนะครับผมกดอุณหภูมินะครับผม อยู่ที่ สองร้อยวัตต์นะครับหลอดหนึ่งร้อยวัตต์สองหลอดนะครับลูกไก่ยังมีอากาศมีอาการที่ยังหนาวอยู่เลยนะครับผม เนี่ยครับ ก็ จบคลิปเล็กๆน้อยๆครับคลิปเล็กๆน้อยๆก็ ถ้าสมาชิกที่สนใจก็เอาไปลองใช้ดูได้ครับผมพาร์ทสองหนึ่งห้าครับเขาก็ไม่ได้ให้สปอนเซอร์อะไรกับช่องผมนะครับก็อยาก แนะนำให้สมาชิกครับ ลองเอาไปใช้กันดูครับผม ขอบคุณมากครับผมเกยงฟาร์มจังหวัดแพร่ครับอย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งแล้วก็ที่สำคัญครับ อ่าอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยครับสอบถามกันได้ครับ ขอบคุณครับผม